Appreview นะครับขอแนะนำพิธีกรประจำช่วงของเราครับคุณบอม @mobilebomb ครับสวัสดีคร
ตรึง
ครับคัรับ
บ
สวัสดีครับ
มาเริ่มกันเลยครับ
ครับเริ่มกันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ App News ครับ โอ้โห แอปใหม่เลยล่าสุดกำลังฮิตเลยในต่างประเทศครับ
ครับ
ครับ
ชื่อครับ ชื่อว่า Vine ครับ
ไปดื่มไวน์กันนะครับ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับคุณอู๋ครับ เป็น Y ที่เป็นตัว
เป็นอะไรครับ
V ครับ
อ่ะฮะ
วี
VINE Y นะครับเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวใหม่
ครับผม
โอ้โซเชียลเน็ตเวิร์กอีกแล้ว มีเยอะเหลือเกินจะเล่นหมดไหม
โอ้ตอนนี้เรามีหลายตัวมากเลยนะครับ
มันจะ
โอ้โห
network กันไปไปมาเยอะไปขนาดไหน
แค่นี้ผมก็เช็คจนไม่ได้นอนแล้วนะ
ตัวนี้ใหม่จริงๆเรียกว่าเล่นได้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ย Vine ต้องบอกก่อนว่าเป็นของ Twitter นะ Twitter ซื้อ service เขาจริงๆเขาเป็นสตาร์ทอัพนะครับบริษัทเกิดขึ้นมาใหม่นะ
ครับ
Twitter Take Over ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อ่ะฮะ
แล้วปีนี้ก็เปิดตัวครับออกมานะ คนใช้งานเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เป็นเรียกว่าเป็นวิดีโอครับ คุณถ่ายวิดีโอสั้นๆ
อืม
ระยะเวลา 6 วินาทีครับคุณหนู
6 วินาทีนี้มันสั้นมากเลยนะวิดีโอครับ
ใช่สั้นมากเลยครับ ดูแป๊บเดียวเลยนะ
นะฮะ
นะ6 วินาทีเท่านั้น
อ่า
วิธีการถ่ายก็ง่ายมากครับ เราไม่ต้องไปตัดต่อไม่ต้องทำอะไรเลย ปกติเนี่ยเวลาแอปเนี่ยนะครับ เราจะต้องกดถ่ายดูยากลำบากนิดนึง
ครับ
ตรงนี้วิธีถ่ายก็คือกดค้างไว้ก็จะถ่าย ปล่อยนิ้วก็จะหยุดนะครับ แล้ววิดีโอเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
ครับ
นี่คุณมากินอะไร
ครับ
คุณมากินโกบู
นี่คือคุณบอมหรือเปล่าเนี่ยผมเห็นแวบๆนะ
ไม่คุณมากิน
<laughs> ครับไปกินบะหมี่กันครับ
ฮะ
อันนี้สังเกตนะครับ แค่ 6 วินาทีก็ผมก็ถ่ายทั้งหมดว่ามีใครไปกันบ้าง เห็นหมดเลย
คุณไปกินโกบูเลย
นะปกติถ้าคุณถ่ายรูปมันก็จะไม่เห็นหมดทุกคนนะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูวิธีถ่ายนิดนึงก็คือจริงๆนะครับ
นะครับ
ก็คือเนี่ยฮะแตะนะครับสมมติผมแตะคุณบอม
ก็ แตะปั๊บเนี่ยเส้นข้างบนมันจะเริ่มวิ่งนะครับนะ
ครับ
นะฮะ
เส้นข้างบนจะเริ่มวิ่งเรื่อยๆนะครับก็
ครับ
อ่ะฮะ
คุณก็ค่อยแตะค่อยๆแตะนะ มีหลายคนฝรั่งหลายคนก็ทำเรียก
เนี่ย
stop motion ด้วย
ปี๊บ ปี๊บ
นะ
อ๋อคือหมายความว่ามันจะถ่ายเฉพาะตอนที่เราแตะค้างไว้เท่านั้น
ปี๊บ
ใช่ครับคุณโอ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการตัดต่อไปในตัวนั่นแหละ
ครับนั่นเอง
ถูกต้องครับแล้วทีนี้เนี่ย6วินี่มันง่ายมากเลยมันสั้นมากเลยครับแป๊บๆเนี่ยอัปโหลดได้แล้วถ่ายแล้วที่สำคัญถ่ายเสร็จแล้วนะครับ
ครับ ครับ
พอเราโพสต์ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถโพสต์แล้วก็จะส่งไปที่ Twitter นะครับ คนที่ดูใน Twitter เปิดในฟีดที่เรียกว่าการ์ดนะครับเปิดมานะคุณโอ๋ก็คือดูได้เลยใน
ครับ
Twitter ได้เลย ไม่ต้องเข้ามาในแอป
มันก็เป็นวิดีโอเลยครับ
ใช่เป็นวิดีโอเลยครับแล้ววิดีโอตรงนี้ดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่
ครับ
Flash ไม่ใช่อะไรเลยเป็น HTML5 คือเรียกว่า
เปิดบนเว็บไซต์ก็ได้เปิดบนหน้าเว็บปกติได้หมดเลย
เปิดใช้เบราว์เซอร์เปิดเลย ถูกต้องครับคุณโอ๋นะสะดวกมาก
ครับ
นะฮะ
เลยทีเดียวแอปพลิเคชันนี้ฟรีด้วย ไปลองโหลดเล่นกันดูนะ สนุกมากผมลองไปดูของฝรั่งฝรั่งมีไอเดียแปลกๆเยอะเลย
ครับ
ดูแล้วตลกอ่ะนั่งขำอยู่คนเดียวนานมากเลย
ก็อาจจะเป็นโซเชียลมีเดียที่เรียกว่าหาพวกความคิดสร้างสรรค์
ครับครับ
นะบางทีเราดูแล้วเราก็เพลินแล้วก็อยาก
ใช่ครับ
ที่จะออกไปถ่ายทำอะไรบ้าง
ตรงนี้วิดีโอถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันเก็บไว้ใน
ครับ
Camera Roll ด้วยนะ เป็นวิดีโอสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย
สั้น
ดูดีทีเดียว
ส่งต่อได้ด้วย
ใช่ครับ
ๆแต่ผมสงสัยนิดนึงคือหน้าตามันเนี่ยมันเหมือนมาสู้กับไอศแกรมเลยนะคือหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ
เออ ครับ
แต่เป็น Instagram ที่เคลื่อนไหวได้6วิอะไรอย่างนี้
ใช่มีเสียงด้วย
อ่าฮะ
บางคนเขาบอกว่าเป็นเหมือน GIF นะ GIF แอนิเมชัน
ครับผม
โอ้เมื่อก่อนฮิตนะ
ใช่ใช่
ครับ
ก็มันคล้ายๆกับไอ้พวก Socialcam อะสิอย่างนั้นอ่ะ
ก็ตัวนี้จะเรียกว่าสั้นกว่าง่ายกว่าในการส่งในการดู
เอาว่ามัน6 วิใช่ไหมมันสั้น
ใช่เพราะว่าถูกบังคับเอาไว้นะว่าไม่เกิน 6 วินาที
น่าสนใจคุณผู้ชมก็ไปดาวน์โหลดมาดูชื่อ
นะครับ
Vine
วายครับ
ๆวาย
ครับ
ครับผมอ่ะ
ครับผม
ไปดูครับแอปแบบนี้ก็มีด้วยนะครับวันนี้ครับสำหรับใครที่เบื่อครับ
ครับ ครับ
เบื่อแล้วก็รักสัตว์ด้วยครับ
ครับ
ผมขอแนะนำครับ
ผมแนะนำเลยครับ
ชื่อแอปครับ
<laughs> ชื่อแอปชื่อว่า Tickling the cat แปลว่าไปจักกะจีแมวกัน
เกาพุงนั่นแหละเกาพุงแมว
<laughs> เกาพุงแมว
แอปมันมีแค่นี้ครับ
พุงใหญ่มากครับแมวตัวนี้ครับ
แล้วครับยังไงต่อครับ
ก็เกาเลยครับคุณแก่ครับเกาเลยครับ
ไหนลองไปสะกิดดูสิครับ
ผมเปิดเสียงนิดนึงนะฮะต้องเปิดเสียงเดี๋ยวจะอิน
โอ้น่ารักมากครับ
โอ้โหน่ารักครับแล้วแถบด้านบนคืออะไรฮะ
มันคือพลังความฟินของแมวครับ
อ่ะฟินแล้ว
แมวจะมีความสุขมากครับ
เอามีความสุขแล้วยังไงต่อครับ
ก็จบครับ
ก็เกาใหม่เ
ก็เกาใหม่
เกาใหม่ครับ
กาใหม่
เกาไปเรื่อยๆก็จะมีพลังความฟินที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
อันนี้เรียกว่า
นะครับ
เออหน้าตาน่ารักดีนะฮะอันนี้
ทีนี้เดี๋ยวความเด็ดอยู่นี่ครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบแมว
ครับ
คุณรักกระต่าย
ครับผม
ผมขอแนะนำอีกแอปหนึ่งครับ
โอ้วันนี้มีแพ็ค2แอปเลยเหรอฮะ
เกากระต่ายครับ
ผมแนะนำแอปเกากระต่ายครับ
เกากระต่ายนะจริงๆเกาได้หลายตัวเลยบริษัทนี้ก็ทำมาให้เกาหลายอย่างเลย
เดี๋ยวก่อน มันคือบริษัทเดียวกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วคุณก็เล่นเหมือนกันนะฮะ
วิธีการเล่นเหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับ เล่นเล่นเหมือนจะยากนะเนี่ยนะ
ไห
กระต่ายก็ฟิน
นคุณบอมไหนคุณบอมเกาเลย
เล่น เล่นเหมือนจะยากผมต้องเกาดูหน่อย โอ้โหเสียงน่ารักมากเลยอ่ะคุณโอ๋ ผมว่าเนี่ยสาวๆผู้หญิงจะชอบเลยนะ
อ่ะปล่อย จบ
โอ้โหน่ารักอ่ะ
ทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมฮะ
แค่นี้แหละ
ไม่มากกว่านี้แล้วครับทำมาทำไมครับ
แอป แบบนี้ก็มีด้วย
แอปแบบนี้ก็มีด้วยครับ
คุณทำเล่นไปแอปเนี่ยคนดาวน์โหลดเป็นล้าน
ใช่ครับ
เสียเงินไหมฮะเสียเงินไหมฮะ
ไม่เสียครับฟรีครับ
โอเค อ่ะโหลดไปเกาแมวเกากระต่ายกัน
สุดยอดจริงๆไปโหลดเกาเล่นทำงานเครียดๆก็เอามาเกาได้นะ
นะครับ
สบายทีเดียวอยู่ออฟฟิศก็เกาเล่นน่ะน่ารักดีออกผมชอบ
ผมในครั้งแรกผมนั่งงงเลยแอปอะไรเนี่ย
อ่ะ มาดูต่อ
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมีคล้ายๆกันแอปแบบนี้ก็มีด้วยเด็ดกว่านี้อีก
อ่ะ
อ่ะสำหรับอาทิตย์นี้ไปดูต่อเลยที่แอป We Like ครับ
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 แอปพลิเคชันนี้มาใหม่เลยนะสวยงามมากชื่อว่า Weather Cube ครับเป็นการดูพยากรณ์อากาศดูพยากรณ์อากาศอีกแล้ว
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวนี้
มันจะดูอะไรกันเยอะ
จริงๆ
จะดูอะไร
แยะ
ไม่ต้องลงแอปเลยเนี่ยโทรศัพท์เราก็ดูได้อยู่แล้วนะพยากรณ์
นักหนา อ่า
ครับครับใช่ครับแต่ว่าเราต้องดูแบบพิเศษครับเพราะว่าแอปตัวนี้เนี่ย
อากาศครับ ครับ
interface สวยมากครับ
ครับ
ลักษณะเนี่ยคล้ายๆนะครับกับแอปที่เราเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้คือ Clear ครับ
อืม
นะสังเกตได้เนี่ยดูหน้ารูปร่างหน้าตาก๊อปปี้กันมาเห็น ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าเอาแรงบันดาลใจ
ได้แรงบันดาลใจมา
<laughs> นะครับซึ่งผมชอบนะคุณไม่ต้องมีปุ่มนะไม่ต้องมีปุ่มถอยหลังเดินหน้าเรียกว่าใช้ gesture swipe เอาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นลง
อ่า คุณสวายเอาเลื่อน นะครับ
โอ้โห
ล่างนะ
จะเปลี่ยนวันก็เรียกว่าเนี่ยผลักไปก็เป็นวันต่อไป
เดี๋ยว
ครับ
อะไรอย่างนี้
ที่เก๋หนึ่งคือคุณดูตรงนี้นะครับนี่คือ อุณหภูมิของทั้งวันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับ
แต่คุณแตะปุ๊บมันก็จะบอกว่าช่วงเช้าเป็นอย่างนี้ช่วงกลางวันเป็นอย่างนี้นะ
นะครับ
อ๋
ครับ
แต่ได้เป็นอย่างๆนะครับ
อดูแต่ละช่วงเวลาได้ด้วย
อุณหภูมิแต่ช่วงเวลานะครับปุ๊บ
โอ้โห นะ ไม่ต่างกันเลยครับร้อนเท่ากันทั้งวันเลยครับ
สวายก็ได้นะครับ
ครับ
ก็ดู
ดูของกรุงเทพมันก็อย่างนี้แหละครับ
นะครับอ่ะ สวยงามสวยงามนะราคา
เปลี่ยน
1 เหรียญราคา 1 เหรียญตัว
ครับผม
ใช่นะครับผมลองดู
นี้นะ แอปตัวนี้ชื่อว่า Weather Cube ครับ ลองไปโหลดกันดูนะ
อ่า
แอปต่อไปครับ เป็นแอปถ่ายรูปอีกแล้ว ชื่อว่า Momentsia ครับ
ครับ
อืม
นะครับ Momentsia เนี่ยปกติเราถ่ายรูปนะครับก็ถ่ายเป็นรูปๆใช่ไหมครับนะ
ครับ
ครับ
แล้วปกติเวลาเราภาพใส่กรอบกันที่ทุกคนหลายผมเห็นคนทำกันเยอะนะใส่
อืม
เฟรม
กรอบเป็นเฟรมต่างๆแอปเฟรมต่างๆเนี่ยก็เอารูปที่เราถ่ายก่อนหน้านี้มาใส่เฟรม
ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นการผสมผสานครับ เปิดเฟรมมาเลยครับแล้วถ่ายใส่เฟรมเลย
อ๋อ
นะครับลองดูนะครับ
นี่สมมตินี่คือเฟรมนะฮะ
นี่คือเฟรมครับ
สามเฟรม
ถูกต้องครับนี่ครับ
เฟรมแรก
สมมติถ่ายนะฮะเจ้า
บางทีมีปัญหานะคุณอู๋ผมเคยถ่ายรูปเสร็จจะเอามาใส่เฟรมเอ้ยไม่พอดี
โอ
ตัวนี้นี่มีเฟรมให้เลยนะ
้
ก็ถ่ายจากเฟรมเลยสะดวกสะดวกสบายมาก
สมมุติ มีเพื่อนอยู่ด้วยกันก็อาจจะเฟรมหนึ่งใส่รูปเพื่อนคนหนึ่งอะไรอย่างนี้สลับกันเข้าไป
ครับ
เปลี่ยนเฟรมให้ด้วยนะครับมีเฟรมเยอะ
นะเปลี่ยนเฟรมไปได้เรื่อยๆนะครับนะเรา random มาก็ได้เฟรมเยอะมาก
คือเหมาะ กับคนที่แบบว่านึกอะไรไม่ออกแล้วอ่ะ
ครับ
ใส่เฟรมให้หน่อยแล้วถ่ายเลยจบ
ใช่ครับนะ
อ๋อครับ
นะ
ตรงนี้โอเคมากเลยนะ สะดวกสบายมากผมชอบเลยทีเดียว เสียอย่างหนึ่งนิดนึงผมอยากให้เขาแก้
ครับผม ครับ
คือไฟล์ที่เขาเซฟมาเนี่ยมันความละเอียดน้อยไปนิดนึง
คือ ครับ อ๋อครับ
อืม
นะจริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าอยากให้ทำให้ไฟล์ใหญ่กว่านี้นะ ก็รอดูต่อไป อาจจะมีอัปเดตออกมา
อ๋อแต่อันนี้ก็เรียกว่าเพียงพอสำหรับการที่เราไปแชร์บนโซเชียลมีเดียต่างๆอืม
อ๋อเหลือเฟือเลยครับเหลือเฟือเลยนะ
ครับ
สบายมากนะครับอ่ะลองไปเล่นกันดูนะครับ
ครับ
แอปตัวนี้ตัวต่อไปครับ
อ่า
ที่ชื่อว่า Fit Brain Trainer ครับใครสมองฝ่อนะครับเออไม่ใช่ครับ
ครับ ไม่ใช่
เขาเรียกว่าเป็นการบริหารสมองคุณบอม
ถูกต้องครับคือเราต้องให้สมองเราถูกบริหารตลอดเวลานะครับ
ครับ
อืม
ครับ
นะเพื่อความกระฉับกระเฉงนะ
จะได้ไม่ฝ่อ
ถูกใช่ถูกครับจะได้ไม่ฝ่อนะครับนะ
ครับ แล้วก็มีนี่ training session
แอปตัวนี้ ใช่มี session ถึง 360 องศา เอ้ย ไม่ใช่ ถึง 360 training session คือมีให้ซ้อมถึง 360 แบบฝึกหัดนั่นเอง
ครับ
นะ
นะครับอันนี้
ก็มีนะครับ ตรงนี้ต้องบอกนะว่าแอปพลิเคชันนี้ถูกสร้างโดยด็อกเตอร์ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วคุณหนู
เอาเป็นว่าเป็นสักด็อกเตอร์หนึ่ง
แต่เขา เป็นด็อกเตอร์หนึ่งครับ ที่เขาค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับสมอง เขาบอกว่าเนี่ยคุณต้องฝึกสมองตัวเองเพื่อให้มันเรียกว่าให้ซ้อมตลอดเวลา
ระหว่างที่เรากำลังเล่ากันอยู่เนี่ยนะครับคุณแก่ก็กำลังฝึกสมองอยู่
ครับ คุณแก่ก็ฝึกสมองให้เลยครับตกไปแล้วนะครับ
นะครับ
อันนี้ถูกตลอดเลยนะเขาก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้
ถูก
บอกว่าให้ทำอะไรบ้าง
อ่
ให้ฝึกสมอง
อ่า
า
นะ
ครับ
นะครับก็มีเยอะ
มีหลายแบบฝึกหัด
ใช่ครับ
ดูไปมันจะเหมือนกับพวกแบบทดสอบ IQ ของเด็กเหมือนกันนะ
อะไรลักษณะนั้นนะ ก็มีหลายแบบเลยทีเดียว
อ่า
แต่จริงๆอันนี้เนี่ยบอกเมื่อกี้ที่คุณบอมพูดนิดนึงก็คือว่ามันมีบทความวิเรียกว่าบทความวิจัยมาจริงๆว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดทุกวันเนี่ยสมอง
ครับ
ครับ
คุณทำงานมากขึ้นแล้วก็สมองคุณจะเสื่อมน้อยลง
ใช่ครับ ครับ
อ่า
อันนี้จริงๆใช่
ลักษณะเหมือนคิดเลขนะพอเด็กๆนะครับฝึกแบบฝึกหัดคิดเลขทุกวันเนี่ยก็จะคิดไว
ครับ
อืม
พอเราเริ่มโตมาไม่ได้ทำการบ้านไม่ได้ฝึกคิดเลขเริ่มคิดช้าลงครับเดี๋ยวนี้
คว้าเครื่องคิดเลขถามหาตลอด
รู้สึกเลยครับ
คว้าเครื่องคิดเลข
ผมรู้สึกเลย
กับใส่ Excel
นะครับ นะเอาก็ไปฝึกกันดูนะ จะได้ สมองไม่ฝ่อนะแล้วก็สมองเนี่ยสดใสด้วยนะ
ครับ
ตัวนี้เสียเงินไหม
อ่าฮะ
พัฒนา
ครับแอป
แอปพลิเคชันตัวนี้Brain Trainer ไม่เสียตังค์นะครับตัวนี้ฟรี
ฟรีครับผม
ครับผม
ครับฟรีนะฮะ
ไปโหลดมาใช้ได้นะครับ
แอปพลิเคชันต่อไปครับ ก็ดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะ
ครับ
runtastic Heart Rate นะครับนะ
ครับ
Heart Rate Pro มีเวอร์ชัน Pro กับเวอร์ชันธรรมดานะครับ
ครับ
อ่ะฮะ
Pro ก็จะเสียเงินนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้วัดครับแรงดันเขาเรียกว่าอะไรดี เป็น
อัตราการ
อัตรา
อัตรา
เต้นของ
การเต้นของหัวใจ
การเต้นของหัวใจครับ
หัวใจ ครับ
เราจะได้รู้ว่าหัวใจของเราเต้นที่เร็วแค่ไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้ โอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถวัดการเต้นหัวใจได้ด้วย
นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ตัวนี้เนี่ยเขาใช้แฟลชนะครับของแล้วก็กล้องนะครับในการวัดความแรงความเต้นเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมไม่ค่อยเหมาะเลย
อัตราการเต้น
อัตราการเต้นของหัวใจ
อัต ราการเต้นครับนะวิธีก็คือนี่เดี๋ยวดูนะครับบนมือถือผม คือจริงๆเนี่ย iPad อะไรก็ใช้ได้แต่ว่าจะลำบากนิดนึงครับ เพราะว่ามันจะไม่มีแฟลช
ผมกำลังดูอยู่ว่ามันจะสามารถวัดได้ยังไง
นะครับ พอเปิดแอปพลิเคชันเนี่ย
แล้วคุณก็
อ่ะฮะ
จะเปิดแฟลชนะครับ
ส่องไปที่หัวใจส่องไปที่หัวใจของคุณแจ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่
ดูว่ามีใครอยู่ข้างในหัวใจ
นะครับ ตัวนี้เนี่ย
โอ้ย
เอานิ้วครับ เอานิ้วไปปิดกล้องและตัวแฟลชนะครับ
ครับ
แอปก็จะทำการเริ่มวัดนะครับ จะเห็นได้ว่าจะเริ่มวิ่งนะครับ
กราฟนะฮะข้างล่างเนี่ยตุ๊ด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 เนี่ยนะฮะ
นะครับนะวิ่ง เราก็รอให้วัดเสร็จนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับคุณอู๋แค่วางท่าไว้เฉยๆนะครับ
ครับ
มันก็จะวัดไปเรื่อยๆครับ
คุณบอมหันด้านหลังตรงนิ้วให้ดูนิดนึงครับให้กล้องดูนิดนึงครับ
เนี่ยครับหันด้านหลังของนิ้ววางแค่นี้เองครับ จะเห็นว่านิ้วผมเรืองแสงสีเป็นสีเลย
เพราะว่าโดนแฟลชกล้องอัดเข้าไปเลยนะครับ
ใช่ครับนะครับนะ
อีกแป๊บหนึ่งนิ้วคุณเป็นสีดำ
ตรงนี้
82
นะครับตอนนี้
82 ครั้งต่อ
82ต่อ
อยู่ที่
นาที
นาที
82 ครั้งครับนะ
นะครับ
ก็มันจะสามารถสรุปออกมาได้นะเตือนให้เราวัดได้อะไรได้นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะ
ครับ
ซึ่ง runtastic Heart Rate เนี่ยนะครับจะทำการเรียกว่าจดบันทึกประวัติของคุณด้วยเช่นแบบว่าก่อนนอนคุณ
ก็จะบอกมา ครับ
ครับ
อัตราการเต้นหัวใจเท่าไหร่นะครับเหมาะกับการที่คุณจะจดบันทึกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างออกกำลังกายแล้วหัวใจเต้นเร็วขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ ครับ
ครับ
เจอผู้หญิงสวยปุ๊บหู
ตื่นเต้น
เป็นยังไงลองมาวัดดูอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้นะครับ
เขาก็แนะนำนะครับว่าระหว่างเวลาวัดเนี่ยก็ให้นั่งใจเย็นๆสบายๆนะครับไม่ต้องตื่นเต้นมากนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือตรงนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นการประมาณ
ครับ
ครับ
นะครับไม่ได้เป็นอุปกรณ์การแพทย์ที่เป๊ะนะครับถือว่า
ไม่สามารถเอาไปอ้างอิงกับอะไรได้เลยนะครับอันนี้
ใช่ครับเรียกว่าให้เรียกว่าประมาณดีกว่านะถ้าเกิดมี
ครับ
ครับ
ปัญหาอะไรยังไงเราอาจจะเอาตัวประมาณเนี่ยไปพบแพทย์ต่ออีกทีหนึ่งนะลักษณะ
ครับ
อืม
นั้นนะครับลองไปใช้กันดูครับเวอร์ชันเสียเงินนะครับ1เหรียญนะครับเวอร์ชันฟรีก็มีด้วยให้ลองก่อนนะ
ครับ
ครับ
เวอร์ชันเสียเงินก็จะมีการเตือนมีอะไรฟีเจอร์เยอะขึ้นมาใช้ได้ถี่กว่าเดิมนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ลองไปดูนะครับสำหรับแอปต่อไปครับ มาดูความสวยงามครับสำหรับสาวๆนะครับแล้วก็หนุ่มๆที่มีจิตใจสาวนะครับ
ครับ
จะดีเหรอ
<laughs>
มันคืออะไรครับ
ชื่อว่า Beautylish ครับ Makeup Beauty Tip แอปพลิเคชันนี้ฟรีเป็นของต่างประเทศนะ
ครับ
ครับ
เราก็มาลองดูกันตัวนี้เนี่ยสวยงามมากเลยตัวแอปพลิเคชันนะครับ
ดูจากชื่อแล้วเหมือนกับสอนแต่งหน้านะ
ครับก็มีหมดเลยจริงๆแล้วเกี่ยวกับความสวยงามทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการทำผมแต่งหน้านะครับทำเล็บนะฮะมีหมดเลย
ครับ เขียนตรงเขียนตาอะไร
นะ ครับ
ครับผม
รีวิวอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรครับอุปกรณ์ต่างๆเครื่อ
แต่งหน้าเ
เครื่อง
งแต่ง
ครื่องสำอางทั้ง
สำอาง
ใช่ครับใช่ใช่
หลายแหล่นะครับมีหมดนะครับ
จะเป็นบรัชเป็นอะไรใครอยากได้ เรียกว่าทริคการแต่งหน้าแบบใหม่ๆนะ
ครับ
อาจจะสวยแบบใหม่ๆหรืออาจจะหน้าแปลก
อ่า
<laughs> ไปลองดูกัน
บางทีแบบเราเห็นวิธีการเขียนตาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อะไรลักษณะนั้นบอกอุ้ยเขียนแล้วอันนี้ดูตาโตกว่าเดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
นะครับ
ก็ลองไปดูกันได้มีรีวิวสินค้าด้วยนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความสวยงามก็มีครบหมดเลย
โอ้นี่สาวๆน่าจะชอบเลยครับ
คือจะบอกว่าต้องข้อเสียข้อเดียวคือมันเป็นภาษาอังกฤษครับ
นะครับ ใช่ครับ
ที่เหลือเนี่ยบอกว่ามันดีหมดเลยฮะ
ก็ ครับ <laughs> ก็เป็นทางเลือกนะเราเคยแนะนำแอป
ครับ
Gban ไปนะสำหรับ
ครับผม
อันนั้นของคนไทย
คนไทย ใช่ครับก็เป็นแอปที่ดีมากเลยทีเดียว
ครับผม
ครับของคนไทยก็ไปดาวน์โหลดได้
นะ
Gban นะครับหรือว่าโหลดตัวนี้ไปดูประกอบด้วยนะครับ
ใช่นะครับ ครับผมเผื่อเป็นไอเดียใหม่ๆนะเผื่อใครที่ถนัดอ่านภาษาอังกฤษเอามาแนะนำคนไทยใน
ครับผม
Gban ด้วยก็ดีนะช่วยกันแบ่งปันกัน
อ่าครับ
ใช่
นะครับอ่ะ
ผม
ครับผมอ่ะ
สำหรับแอปสุดท้ายนะครับชื่อว่า Dreamdays ครับ
ครับ
เป็นการฝันกลางวันครับ
ฝันกลางวันเลยนะครับ Dreamdays ครับ
Dreamdays จริงๆแปลว่า ในแง่ของแอปนี้นะครับเป็นการเรียกว่าวันที่เราใฝ่ฝันไว้นะครับเช่น
อืมครับ
อ่า
วันครบรอบแต่งงานนะ
ใช่
ครับ
วันเกิดแฟนคนสำคัญต่างๆอะไร
อ่าครับ
อย่างอันเนี้ยเนี่ยคือเขาบอกว่า
ลักษณะนั้น
เราแต่งงานกันมาแล้วเกินมา 1,103 วันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ยาวนานมากเลยนะ
อ๋อ
นะครับ
เราควรจะเลิกไม่ใช่ครับเราควรจะมีความสุขกันต่อไป
อีกกี่วันจะถึงวันเกิดของคนนู้นนะครับ
ของ คนรักนะ
ใช่นะครับ
อีก 82วันงานจะต้องส่งเจ้านายแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่นะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรมากคือก็แค่แอดไปฮะว่าคุณจะ
นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นตัวเตือนเราครับเป็นเขาดาวให้เราเห็นนะก็มีเทคนิคเราสามารถอัดเสียงเข้าไปบอกได้ด้วยว่า
ใช่ครับ
โอ้อันนี้แก้ปัญหาได้ดีเลย
วันนี้จะเป็นยังไง ครับครับ
ลืมวันครบรอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอ้ ครบรอบ3 อาทิตย์อะไรอย่างนี้ป่ะครับหนู
<laughs> เตือนกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียว
ผมว่ามันยากนะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราใช้จีปุ๊บเนี่ยจำได้ไหมวันอะไรวันอะไร
เดี๋ยวขอเปิดดูก่อน
<laughs> วันนี้วันอะไร
อ๋อ จำวันไม่ได้ครับแต่จำได้ว่า 1,130 วัน
อะไรอย่างเงี้ยนะเอาไปรอแล้วก่อนแล้วกัน
อะไรอย่างนี้
อาจจะกลายเป็นดูดีด้วยนิดนึงนะ
เรียกว่าเป็นตัวที่ช่วยความจำเราได้
ใช่เตือนความจำเราได้
ใช่ครับ นะฮะ
นะครับ
ไปลองโหลดดู
Daydream
Daydream นะ
ครับผมมีเวอร์ชัน
Dream Day
Dream Day
สลับชื่อให้เขา
จำผิดทุกทีเลย Daydreaming นี่มัน
โอ้โหชื่อแอปยังจำพลาดเลยนะผมถึงจำวันสำคัญไม่ได้เลยอะต้อง
ฝันกลางวัน
โอ้
ใช้แอป
โอ้นะครับต้องใช้ตรงนี้ช่วยตลอด
ใช่ ถูกต้อง
มีเวอร์ชันเสียตังค์กับเวอร์ชันฟรีนะครับไปโหลดเวอร์ชันฟรีก่อนได้
ครับผม
ปกติเนี่ยพวก calendar ต่างๆเนี่ยใช้งานได้นะ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันไม่สวยไงมันไม่บอกเราในข้อมูลแบบอื่นๆน่ะ
มันไม่แนวอ่ะไม่แนว
กี่วันแล้วอะไรแล้วมันไม่บอกมันเตือนเราอย่างเดียวตรงนี้ต้องบอกก่อนด้วยว่าเตือนได้ทุกปีนะเสร็จ
ครับ น่า
ครับ
เอาไว้บอกให้เราเตือนเราทุกปีเลย
ของวันนี้ของทุกปีอ่ะเตือน
นะครับ แม้แต่ว่าเลิกกันไปแล้วมันก็ยังเตือนเราอยู่ครับ
จะเตือนทำไม
โอ้ถ้า เราไม่ได้ลบออกใช่ไหม
จะเตือนทำไม
ถ้าเราไม่ได้ลบออกไปลองเล่นกันดูนะครับโหลดกันดูนะครับ Dream Days ครับ
ครับผม นี่คือ DigiLife ของสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้หลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
Twitter @digilifetv ครับ
ครับไปกดไลค์กันที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ youtube.com/digilifetv ครับ
ครับผมเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ 4 ทุ่ม 15 Nation Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ